บำนาญถ้วนหน้าเราจะมาส่องนโยบายทั้ง 12 พรรคการเมืองกันเลยที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของบำนาญนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรอัตราเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับในเรื่องของบำนาญถ้วนหน้าไล่ไปเลยพรรคแรกกันก่อนนะนี่ พรรคก้าวไกลนะครับ อัตราเบี้ยยังชีพหรืออัตราการให้บำนาญ 3,000 บาทนะ 3,000 บาทนะรายละเอียดนะครับและเงื่อนไขก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไป ได้รับทุกคนภายในปี 70 โอ้โหอันนี้คือ ได้ทุกคนนะครับ 3,000 บาทนะสำหรับพรรคก้าวไกลนะครับพรรคที่2นะครับพรรคประชาชาติ เบี้ยบำนาญเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ 3,000 บาทนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็รายละเอียดเงื่อนไขนะครับอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับพรรคถัดไปพรรคประชาธิปัตย์ใหม่ พรรคประชาธิปไตยใหม่นะครับ 3,000 บาทเช่นกันนะครับสำหรับอัตราเบี้ยยังชีพเงินบำนาญอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับ สัปดาห์ละ 750 บาทอันนี้เป็นการแบ่งเนาะแบ่งจ่ายไม่ได้ให้ไปทีเดียวก้อนหนึ่งเลย 3,000 แบ่งจ่ายสัปดาห์ละ 750 บาทอันนี้ ถ้าให้ใช้ไปรายสัปดาห์ผมว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่าถ้าให้ไป 3,000 เนี่ยวันที่1โอนไปปุ๊บ 3,000 เนี่ยบางคนใช้หมดเลยวันที่1เลย <laughs> นะแต่ถ้าแบ่งเป็นรายสัปดาห์น่าจะโอเคนะครับอันนี้ผมมองนะในแง่มุมของผมนะสำหรับพรรคประชาธิปไตยใหม่นะครับพรรคถัดไปพรรคเสรีรวมไทย 3,000 บาทเช่นกันใน เรื่องของอัตราเบี้ยยังชีพบำนาญนะครับ 3,000 บาทนะครับรายละเอียดเงื่อนไขก็คืออายุ 65 ปีขึ้นไปนะครับหากได้รับบำนาญจากรัฐแล้วตามกฎหมายนะครับ อื่นนะครับก็จะหมดสิทธิ์ในตรงส่วนนี้อันนี้แยกกันเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ได้เป็นข้าราชการจะได้รับ 3,000 บาทแต่ถ้าเป็นพี่น้องที่เป็นข้าราชการนะครับก็จะไม่ได้รับในตรงส่วนนี้อันนี้แยกกันไปเลยเนาะ ใครที่ เป็นข้าราชการเกษียณเขาได้รับอยู่แล้วไงในตรงส่วนของข้าราชการนะครับก็จะมาช่วยเฉพาะ คนที่ไม่ได้ทำงานราชการนี่นะครับอันนี้แล้วก็ การเกษียณอายุนะครับเขาจะนับตั้งแต่ 65 ปีนะเพราะว่าคนวัย 60 61 62เนี่ย63 64เนี่ยบางคนยังแข็งแรงอยู่ก็ยังสามารถทำงานต่อได้นั่นเองนะสำหรับพรรคเสรีรวมไทยอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีแต่ว่าต้องดูด้วยว่า 61 62เนี่ยยังจะไหวอยู่ไหมนะในเรื่องของการทำงานนะครับ พรรคถัดไปนะครับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับอัตราเบี้ยยังชีพอัตราบำนาญนะครับให้ 1,000 บาทนะครับแล้วก็รายละเอียดเงื่อนไขอายุ 60 ปีขึ้นไปรับ จากเบี้ยยังชีพเดิมนะครับก็ได้รับปรับนะครับบางคนเนี่ยได้600นะครับสำหรับอายุ 60 ถึง 70 ปีเนี่ยก็จะปรับให้เป็น 1,000 บาทเท่ากับคนที่อายุ 90 ปีนะครับก็ จะใช้ในเกณฑ์เดิมอยู่นะครับสำหรับในพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ปรับให้เท่ากันทั้งหมด 1,000 บาทนะครับ พรรคถัดไปนะครับพรรคไทยสร้างไทยนะครับ 3,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าพรรคไทยสร้างไทยได้มีการให้ล่ารายชื่อลงประชามตินะครับว่า จะเสนอกฎหมายยื่นกฎหมายนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอีกนะล่ารายชื่อกันมาผมเคยนำเสนอไปแล้วสำหรับในเรื่องบำนาญ 3,000 บาทนะครับก็คือจะให้ตามเงื่อนไขนี้นะอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับเฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์นะครับแล้วก็ไม่ถึงเส้นความยากจนของสภาพัฒน์อันนี้ แบ่งแยกชัดเจนนะบางคนจะได้สิทธิ์ตรงนี้สำหรับคนที่มีรายได้น้อยเท่านั้นนะครับคนที่รายได้เกินเกณฑ์นะครับความยากจนก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงส่วนนี้อันนี้ผมว่าดีเพราะว่า ไม่ได้หว่านไปให้หมดทุกคนนะครับไม่ได้หว่านให้หมดทุกคนเพราะว่า บางคนจนบางคนรวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พรรคไทยสร้างไทยบริหารจัดการงบประมาณให้เฉพาะคนที่ รายได้น้อยเท่านั้นนะครับ พรรคถัดไปพรรคชาติไทยพัฒนา 3,000 บาทเช่นกันนะครับสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินบำนาญนะครับอายุ 60 ปีขึ้นไปแต่ไม่ได้รับทุกคนมีหลักเกณฑ์การให้อันนี้ก็คล้ายๆกับพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าเกณฑ์มีอะไรนะครับพรรคถัดไปน่าจะให้เยอะนะนี่ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะพรรคพลังประชารัฐ 3,000 บาทคือขั้นต่ำสูงสุดคือ 5,000 บาทโอ้โหอันนี้นะแล้วก็เงื่อนไขการให้นะครับก็คือ 60 ปีขึ้นไปได้รับและนะครับแล้วก็60 ปีเนี่ยได้ 3,000 นะครับ70 ปีได้ 4,000 80 ปีขึ้นไปได้ 5,000 บาทก็ไล่ตามสเต็ปเลย 3,000 4,000 5,000 60 70 80 นะ60 ปี 3,000 70 ปี 4,000 80 ปี 5,000 บาทนะอันนี้คือถือว่าเยอะสุดเลยนะเนี่ยแต่ก็ต้องไปดูว่างบประมาณมันเพียงพอหรือเปล่านะแต่ต้องไปไล่ดูนะครับตรงนี้นะแต่นโยบายเป็นแบบนี้นะนี่นะครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐก็ดีเลยแหละถ้าได้ให้ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะ <laughs> ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรคอมเมนต์ได้ นะครับ พรรคถัดไปพรรคไทยศรีวิไลนะครับ 5,000 บาทนะแต่ยังไม่ได้ระบุลงรายละเอียดแต่ว่าให้บำนาญนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 5,000 บาทนะครับพรรคถัดไปพรรคภูมิใจไทยนะครับนะไม่ได้บอกว่าให้เท่าไหร่แต่นี่มีเงื่อนไขก็คือให้เป็นประกันชีวิตผู้สูงอายุ 100,000 บาทหรือให้กู้ 20,000 บาทอันนี้ต้อง ได้ตอนที่เสียชีวิตนะครับ 100,000 บาทให้กับลูกหลานไปเลยหรือให้กับคนที่ เป็นลูกเป็นหลานคนที่ดูแลท่านอยู่เนี่ยก็ให้ไป 100,000 บาทตอนท่านเสียชีวิตนะอันนี้ได้ 100,000 บาทเลยนะครับหรือ มีโครงการให้เงินกู้นะครับ 20,000 บาทด้วยนะครับ พรรคถัดไปพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ให้ชมรมผู้สูงอายุชมรมละ 30,000 บาทอันนี้ก็เอาไปบริหารกันเองว่าใน 30,000 บาทตรงเนี้ยจะเอาไปแบ่งหรือเอาไปเฉลี่ยหรือเอาไปทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะครับแต่เบี้ยยังชีพไม่ได้พูดถึงนะครับ พรรคสุดท้ายพรรคชาติพัฒนากล้านะครับก็ไม่ได้ระบุว่าจะให้เท่าไหร่นะครับแต่มีเงื่อนไขว่า ให้งบทำ อารยสถาปัตย์ 50,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับแล้วก็จ้างงานผู้สูงอายุนะครับก็คือให้ผู้สูงอายุเนี่ยมาทำงานนะครับเพิ่มเติมนะครับจากหลังจากที่เกษียณออกมาแล้วนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นนะครับนโยบายนะครับเรื่องของบำนาญถ้วนหน้านะครับทั้ง 12 พรรคการเมืองเด่นๆนะครับที่มีการเสนอในเรื่องของอัตราเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุอัตราเงินบำนาญนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับแล้วก็ชื่นชอบนโยบายของพรรคใดนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาไว้ได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็ใกล้แล้วนะเหลือเวลาอีกประมาณถ้านับกันจริงๆนะอีก2วันเท่านั้นนะ อีก2วันเท่านั้นและก็ในพรรคการเมืองที่จะหาเสียงได้ถึงวันที่12เท่านั้นวันที่13เขาให้หยุดแล้วนะวันที่13ห้าม มีการปราศัยหาเสียงอะไรต่างๆแล้วนั่นเองนะก็ ลุ้นกันตัวโกงอ่ะนะครับผมก็รอลุ้นเหมือนกันเหมือนกับทุกท่านเช่นกันนะครับในวันที่14นี้รู้อย่างแน่นอนในเรื่องของบำนาญแห่งชาติหรือบำนาญถ้วนหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างสามารถทิ้งคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันไว้ได้สำหรับเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปในเรื่องถัดไปครับ เรื่องถัดไปผมจะพาทุกท่านนะครับไปไล่เลียงนะครับดูนะครับใน เรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับ อันนี้เลยก็เป็นนโยบายต่างๆของ พรรคการเมืองเช่นกันนะเดี๋ยวนะ ไล่เรียงไปให้นะครับก็จะมี นี่ เดี๋ยวไล่เรียงไปให้ว่าเกี่ยวข้องกับหลายๆพรรคการเมืองก็แล้วกันที่เด่นๆก็แล้วกันที่สูสีกันนะเดี๋ยวผมแชร์ข้อมูลไปให้อันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ <laughs> ก็ไล่เรียงที่เกี่ยวกับสวัสดิการของทุกท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็ดูว่าต่อไปนะครับเราจะได้รับอะไรอย่างไรนะ นี่ เดี๋ยวไล่นี่ชัดๆไปเลยนะ นี่นะครับ อันแรกนะครับก็คือเด็กนะครับ รับ 1,200 บาทนะครับ 0-6 ปีเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุรับ 3,000 บาทนะครับผู้พิการรับ 3,000 บาทต่อเดือนอันนี้สรุปให้ทุกกลุ่มเลยนะครับเมื่อกี้ เป็นเรื่องของบำนาญเนาะอันนี้ทุกกลุ่มเลยนะทั้งเด็กผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะเด็กนะครับ 1,200 บาทผู้สูงอายุ 3,000 บาทผู้พิการ 3,000 บาทนะครับอันนี้เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับไล่ต่อไปนะครับ เพิ่มเงินให้เด็กเดือนละ 1,000 บาทนะครับตั้งแต่0ไปจนถึง10ปีอันนี้ให้ยันอายุ10ปีนะให้ทุกเดือนเดือนละ 1,000 บาทเป็นนโยบายหาเสียงพรรคของลุงตู่นะพรรคอะไรรวมไทยสร้างชาติลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยอันนี้พรรคลุงตู่นะครับ ถัดไปนะครับ อายุเกิน60ปีรับคนละ 3,000 บาทต่อเดือน มีพรรคใดกันบ้างพรรคก้าวไกลนะครับพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคชาติไทยพัฒนานะครับนี่นะครับ ไล่กันต่อไปนะครับ ก็น่าจะครบแล้วแหละนะในเรื่องราวต่างๆนะวันนี้ที่นำมานะ ไล่เรียงให้กับทุกท่านนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะใครมี ความคิดเห็นอะไรอย่างไรนะครับก็ สามารถทิ้งคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้กันไว้ได้นะครับแล้วก็มาฝากกดติดตามนายเอกเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาพบกันในทุกเช้าแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลากับทุกท่านไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับใครที่ กำลังจะเดินทางนะครับไป ทำงานก็ขอให้เดินทางไปทำงาน โดยสวัสดิภาพกันละกันนะครับทุกท่านครับ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อใกล้ถึงวันเลือกตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวต่างๆกันต่อได้เลยนะครับในเรื่องของ พรรคนะต่างๆนะ นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า รวมไทยสร้างชาติเบอร์22อันนี้แฟนคลับ FC ของรวมไทยสร้างชาตินะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อว่าจะมีสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ กับพี่น้องนะครับมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ